ก็มาทำการฉายภาพยนตร์นะครับนะ ในงานนะครับฉายถวายนะครับบรมครูนะครับปู่ฤาษีตาไฟบ้านหนองราชย่านะฮะก็ฉายนะครับประจำเดือนนี้นะฮะก็ประชาสัมพันธ์นะครับนะถึงทุกท่านเลย นะฮะก็เดือนหน้านะครับในวันที่ 25นะฮะก็จะพบกับทีมงานของ เอกชัยอินเตอร์ฟิล์มนะครับนะฮะพบกับ PM Picture นะฮะ ก็ทุกวันที่ 25 เดือนหน้านะฮะ สำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับในเรื่องราวของภาพยนตร์นะครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์กันนะครับนะฮะกับทีมงานของเฮียอูมันทุกเม็ดกรุ๊ปนะฮะก็เป็นงานนะครับฉายประจำเดือนนะครับเราก็จะมีกันทุกเดือนนะฮะ นะก็ อาจจะเป็นเดือนละ2จอหรือว่าเดือนละจอบ้างสลับผลัดเปลี่ยนกันไป นะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าลูกค้าอาค้าป้าค้าทั้งหลายนะครับนะฮะฝากประชาสัมพันธ์กันตรงนี้ในเรื่องราวของขยะ นะครับ กรุณาเก็บนะครับแล้วก็เอาใส่รถแล้วก็เอาไปทิ้งที่ถังขยะ สักนิดหนึ่งนะครับฝากประชาสัมพันธ์เพราะว่าถ้าร้านไหนไม่ให้ความร่วมมือ ทุกเดือนท่านก็จะไม่มีที่ลงนะครับ นี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับฝากประชาสัมพันธ์ถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทีมงานนะครับปู่หงพาวเวอร์นะครับเรื่องราวของเครื่อง